สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขนมครกศศิมาก็มาพบมาพ้อพี่น้องอยู่แล้วครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บบักแตงอยู่สวนบักขาม อันนี้แบกไปใส่รถแล้วครับ นี่ห้อยนี่มองกองไว้มองหันกองหนึ่งกองไว้มองกองหนึ่งแบกไปใส่รถแล้วสองกอง นี่หมู่นี่ว่าท่านแบกกำลังสิมาแบก ดกอยู่จ้อล่ะพี่น้อง คืออยู่ ดกอยู่ เป็นหน่วยดีอยู่ แม่บ้านเพิ่นกำลังเก็บอยู่ ได้หลายกองอยู่ โอ้แดดพี่น้องแดดแดด นี่กองหนึ่งโอ้หลายอยู่หน่วยใหญ่มันเก็บไปก่อนแล้วครับเก็บไปสองเที่ยวแล้ว หน่วยใหญ่ๆหน่วยรุ่นใดเป็นก่อน หน่วยใหญ่มันเก็บไปก่อนแล้วบ่ได้ไทยพี่น้องเบิ่งมื้อนี้มาเก็บหลาย เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง เก็บมื้อนี้เก็บผู้เดียวครับ เก็บผู้เดียวนี่ เก็บผู้เดียวรองเดียว รองนั้นเก็บไปเบิดแล้ว มื้อนี้มาเก็บ ตรงนี้ ไอ้นั่นผู้นั่น เป็นบักแตงแตงไทยแตงจริงกับบักน้ำ บ่ทันเก็บดอกแตงไทยกำลังเหลืองกำลังแก่ กำลังผิวเหลือง แตงไทยบ่ดกดอกพี่น้อง แต่แตงโมนี่ดกใช้ได้อยู่ สุดแล้วบ่เท่าแถวนี่ เป็นไงคืออยู่พี่น้องบ่ทันแดงปานใดดอกมันย่านฝนใหญ่มากก็เลยเลี้ยงเก็บ เก็บก่อนอายุเนี่ยอยู่ กำลังพาออกกำลังเป็นสีชมพูเข้มๆนี่ล่ะ บ่ทันแดงดีปานใด ด่วนเก็บออกกันฝนใหม่มากล่ะฝนใหญ่มากล่ะยันมันเสีย ยันมันบ่ได้ผลยันมันเน่า เบิ่งเหตุการณ์แล้ว ก็เลย เปล่าเก็บออกก่อน ดีกว่าที่ให้มันเสียของ อยู่นี่หน่วยบ่ใหญ่ปานใดดอกหมู่หน่วยใหญ่เก็บไปก่อนแล้วมันเก็บไปก่อนก็บ่ทันแดงดอกกำลังเป็นสีชมพูนี่ล่ะ เอาไปแจกพี่น้องกินน้ำไปขายน้ำ กินบ่ไหวมันหลาย เอาไปขายเขาก็ซื้ออยู่เขา ก็ว่า ก็บ่แดงบอกเขาอยู่ว่ามันบ่ทันแดง บ่ทันแดงก็เอาเขาว่า ยอดบักขามก็ดี สุดผู้สุดนี่แหละ เก็บมาแต่ คู่แล้วได้ 3-4 กองอยู่ เอาไปใส่รถแล้วสองกอง ก็บ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นก็มาเอาอยู่ว่าบ่ทันแดงก็เอา เขาเจ้าว่า แดงกับเหนียงก็แซ่บอยู่ เขาเจ้าว่า สีชมพูเข้มๆ รุ่นนี้หน่วยบ่ใหญ่ปานใด ที่จริงก็คันบ่ย้านฝนก็เอาไว้อีกจักอาทิตย์หนึ่งจั่งเก็บก็สิดีอยู่ มันรอบ่ไหว ฝนมันตกมาวางอาทิตย์ก่อน ฝนพายุมันเข้า ฝนมันตกมาก็เลยใจบ่ดี คันถืกฝนแล้วมันอันตราย งวดนี้ก็เลยย้านฝนมาอีกก็เลยฟ้าวเก็บ คู่หนึ่งก็ได้หลายอยู่ตัวละพี่น้อง โอ้ คันแม่นนี่หน้าแล้งสิลองปลูกเบิ่งอีกอยู่ นี่มันปลูกหน้าฝนมันก็อันตราย เดี๋ยวเบิดฝนสิลองเบิ่งอีกอยู่ <laughs> ห้อยเพิ่นพากิน นี่สีแดง สีแดงก็บ่ทันแดงเข้มดอก ประมาณนี้แหละ อายุเดือนกว่า อายุเดือนกว่า ต้นมิถุนา คันอีกจัก 4-5 มื้อก็สิครบ 2 เดือนแล้ววะ ก็เลยเอา แดงส่ำนี้ก็กินไป เอาไว้ย้านมันเสียของ แดงส่ำนี้ก็พอกินได้อยู่ดอก ก็เอาเลยตัว เก็บเลยมื้อนี้ เอาเบิดเลยคู่นี่ เก็บเบิดเลย จ่งไว้แต่หน่วยน้อย หน่วยน้อยมันก็ได้ขายเด้พี่น้อง หน่วยน้อยๆ มันเขาเจ้าก็ซื้อไปต้มใส่ถุงยางไป ซื้อไปต้มกับน้ำพริกน้ำแจ่ว เขาเจ้าว่า อ้าว ก็มันก็เข้าท่าเด้ หน่วยน้อยๆ มัน หน่วยที่มันบ่ใหญ่นั่นนะ มันเอาไว้มันก็บ่ใหญ่ นี่น้อยแค่แหลก ขอรอแค่แหลไปต้มกินกับป่นกับแจ่วก็ดีคือกัน เอา เบิดแล้วมื้อนี้ เก็บคู่นี่เบิดเลย คู่นั่นเก็บเบิดแต่สองสามมื้อก่อนแล้วนั่น ตั้งแต่ช่วงฝนตกเร่งเก็บออกเลยคู่นั่น คู่นี้ปลูกทีหลังก็เลยเก็บหลัง อันบักน้ำก็บ่ทันเป็นหน่วยดอกพี่น้อง มันจั่งใดคือนั่นเป็นหน่วยแต่ผู้นั้นผู้นั้นบักน้ำ แต่เป็นดอกอากลากอยู่เด้ล่ะ มันเป็นหยังมันคือบ่เป็นหน่วยบักน้ำ ผมก็ยังงงอยู่ คือมันบ่ทันได้อายุมันบ่ นี่แตงไทย แตงไทยก็ผิวเหลืองแล้วนี่ ผิวเหลืองแล้ว ใกล้จะได้เก็บแล้วนี่ แตงไทยก็พอได้กินล่ะพี่น้อง บ่ดกดอก พอได้กินละ แบบหน่วยกลม หน่วยหนึ่ง แต่บ่ดกปานใดก็พอได้กินอยู่ นี่หน่วยนี่แบบยาวก็มี หน่วยนี่ยาว หน่วยนี่ยาวกว่าหมู่ ส่วนหลายสิเป็นหน่วยกลม แต่บักน้ำบ่เห็นเป็นหน่วยว่าเห็นเป็นแต่ดอก จังว่า มันแนวใดผมก็บ่เคยปลูก กำลังหัดปลูก ก็เลยบ่เข้าใจปานใดบักน้ำ เห็นแต่เป็นแต่ดอก ย่างหาตรวจเบิ่งแล้ว หน่วยน้อยบ่เห็นเลย แต่ดอกนี่หลาย มันทันได้อายุมันบ่ผมว่า แต่ว่างามอยู่ มันบ่เป็นหน่วย เอา คลิปนี้เอาเท่านี้ซะก่อน เพราะว่าเก็บเบิดแล้วล่ะ คู่นั่นก็ได้ คู่นี้ก็ต้องรอแตงไทยสุกพุ้นละ รอแตงจริงสุกพุ้นละ สิได้เก็บ เก็บไปเฮ็ดหวานแจกพี่น้องกิน โอ้ หลายตัวละแตงไทยก็ได้ ที่ย่างมาทางพี่หน่วยหลายอยู่ โอ้ คืออยู่ คืออยู่ พี่ ทางพี่ หลายอยู่ตัวนี้ คือแตงไทยก็คืออยู่ กุลูกิลีอยู่ ในรุ่นน้อยมัน เอ้า คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ อย่าลืมให้กำลังแรงใจด้วยครับเด้อพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคน พี่น้องเพื่อนๆ ให้กำลังแรงใจผมด้วยครับเด้อ คุณแม่บ้านเพิ่นปาดกิน เพิ่นว่าหวานดีว่าซั่น แดงบ่เท่าหน่วยนั่น <coughs> รสชาติมันก็ใช้ได้อยู่ หวานดีอยู่ แต่ความแดงมันบ่ทันแดง มันต้องเอาไว้อีกหลายมื้อจั่งสิแดง เหลี่ยมตา ส่ำนี้ก็ใช้ได้อยู่ เอ้า คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ คลิปสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ